เอามาเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ำคืนเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้โดยปกติช่องเราจะชอบจบลงด้วยเรื่องอบอุ่นหัวใจหรือเรื่องตลกเพื่อให้ทุกคนได้ไปนอนหลับฝันดีเนาะไม่ต้องมานั่งรู้สึกขนพองสยองเกล้ารู้สึกหลอนรู้สึกเครียดอยู่กับเรื่องผีแต่วันนี้ไม่มีครับวันนี้จะมาแบบโหดร้ายจะมาแบบเรื่องผีล้วนๆไม่มีความอบอุ่นหัวใจใดทั้งสิ้นเข้าเรื่องเลยไม่เกริ่นด้วยเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าฉันอยู่คนเดียว ตัวผู้เล่าเขาเป็นคนที่ดื่มกินประมาณหนึ่งหมายถึงดื่มเหล้าดื่มอะไรอย่างนี้นะแต่ไม่ได้บ่อยนักก็แค่เป็นคนชอบกินแต่ไม่ได้บ่อยขนาดแบบว่าทุกวันเลยอะไรอย่างนี้แต่เมื่อคืนด้วยความบังเอิญได้เจอเพื่อนเก่าคนหนึ่งก็เลยชวนกันไปดื่มแล้วต้องบอกว่าเพื่อนเก่าเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆไม่ว่าเพื่อนเก่าคนนี้จะห่างหายกาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหนการที่ได้คุยกับเพื่อนเก่ามันเหมือนหัวใจได้ย้อนกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งมันสนุกมากๆมันแฮปปี้มากๆตัวของผู้เล่ากับเพื่อนเก่าคนเนี้ยได้ไปที่บาร์ประจำของตัวผู้เล่าเองแล้วก็ดื่มกันอย่างหนักหน่วงและนั่นแหละคือจุดที่ผิดพลาดของชีวิตเขารู้ตัวอีกทีหนึ่งเขามานอนอยู่ที่หน้าประตูบ้านตัวเองแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขามาถึงได้ยังไงแล้วเช้าเมื่อไหร่รู้อีกทีคือตื่นมาก็เช้าที่หน้าบ้านตัวเองแล้วงั้นนะเขาปวดหัวตุบๆเลยเว้ยแล้วก็รู้สึกคลื่นไส้อยากจะอ้วกมากนั่งโทษตัวเองว่าโหกูดื่มเยอะไปปะวะอะไรอย่างนี้ตัดสินใจตะโกนเรียกภรรยาที่น่าจะอยู่บ้านว่าเธอเอาน้ำให้หน่อยดิแต่ไม่มีเสียงตอบกลับเหมือนภรรยาน่าจะออกไปข้างนอกแล้วซึ่งเฮ้ยนี่มันยังเช้าอยู่นะปกติก็น่าจะอยู่บ้านปะวะแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าโหภรรยาเราแม่งใจร้ายว่ะถ้าออกจากบ้านแปลว่าอย่างก็ต้องเห็นสภาพเขาที่นอนอยู่ตรงนี้ปะวะทำไมถึงออกจากบ้านไปแบบไร้เยื่อใยขนาดนั้นน่ะปลุกเขาเข้าไปนอนข้างในหน่อยหรือผ้าห่มสักนิดนึงก็ยังดีไหมไม่ใช่ทิ้งกูนอนอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่โอเคก็เข้าใจได้เขาอาจจะดื่มมากไปจริงๆแบบโหภาพตัดเลยจำไม่ได้ซ้ำว่ากลับมาบ้านได้ยังไงนั่งคิดทบทวนในใจว่า นานแล้วเหมือนกันนะที่ไม่ได้แบบซัดจัดหนักขนาดเนี้ยดื่มจนเละขนาดนี้แต่โอเคช่างมันก็ได้เจอเพื่อนเก่าเนาะนานๆทีก็เป็นเรื่องดีก็เพื่อนสนิทอะเพื่อนเก่าอะจะดื่มจนลืมตัวบ้างก็ไม่เป็นไรอะได้แฮปปี้ที่ได้เจอได้คุยกันกับเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนั้นแล้วเพื่อนคนนั้นนี่มันเพื่อนคนไหนวะเริ่มมีคำถามในใจว่าเออว่ะแล้วเพื่อนคนนั้นคือเพื่อนคนไหนวะมันคือใครวะเพื่อนที่กูดื่มด้วยเมื่อคืนมันคือใครกันแน่วะคือโอเคปกติเวลาคนเราเมาหนักๆมันก็มีบ้างที่จะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะแต่หนักถึงขั้นว่าจำไม่ได้ว่าดื่มกับใครมันไม่ค่อยเกิดขึ้นมันแปลกไปหน่อยมันผิดปกติอะตัวผู้เล่าเองเขาก็มั่นใจนะว่าเขาไม่เคยเมาถึงขั้นนี้มาก่อนถึงแม้จะดื่มเยอะกว่านี้เขาก็ไม่เคยหนักถึงขั้นจำไม่ได้ซ้ำว่าไปดื่มกับใครเขาก็เลยนั่งนึกไว้ว่าแล้วเมื่อคืนกูไปดื่มกับใครวะเพื่อนคนที่ไปดื่มคือใครวะโอเค จำได้ว่าไปกินกับเพื่อนเก่าแล้วเพื่อนเก่าคนนั้นคือใครวะนั่งนึกชื่อนึกไม่ออกนั่งนึกหน้าจำหน้าไม่ได้ด้วยเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอวะที่เราดื่มหนักขนาดจำหน้าไม่ได้จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำณจังหวะที่กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเมื่อคืนไปดื่มมาใครวะตัวภรรยาของเขาก็กลับมาบ้านทันทีภรรยาเปิดประตูมาอ้าวตื่นแล้วเหรอเขารู้สึกแบบโห เฉยแบบพูดจาเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวเนาะอะไรอย่างนี้ไม่คิดจะเป็นห่วงเลยดิทิ้งกูนอนหน้าบ้านอย่างนี้ภรรยาพูดต่อว่าตื่นแล้วก็ดีตัวเขาก็เลยเหมือนแซวๆแบบกึ่งๆงอนๆนิดนึงว่า ตื่นแล้วแต่โหเธอปล่อยฉันนอนหน้าบ้านอย่างเงี้ยมันใจร้ายไปไหมอะอย่างน้อยควรผ้าห่มสักนิดนึงก็ยังดีไหมตัวภรรยาเขาแบบปล่อยอะไรอะฉันไม่ได้ปล่อยเธอนะก็เพื่อนคุณนะบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณขึ้นเตียงเองตัวเขาเพื่อนเพื่อนใช่ตอนเช้าเนี่ยตอนที่เขาหามคุณกลับมาคือคุณสภาพแบบโหยเป๋วเหลวแล้วว่าเดินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยฉันก็ไม่รู้ทำยังไงคุณดีเพราะว่าฉันดันมีธุระต้องออกไปทำแต่เช้าด้วยแต่นั่นแหละพอฉันบอกไปว่าฉันมีธุระให้แบบดูแลให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนอาสาเองเลยว่าเดี๋ยวเขาจะพาตัวคุณน่ะหรือตัวผู้เล่าเนี่ยขึ้นเตียงเองอะไรอย่างนี้ตัวภรรยาก็เลยฝากให้เพื่อนคนนี้จัดการตัวผู้เล่าก็เลยอะไรนะเพื่อนคนนั้นมาบ้านด้วยเหรองั้นแปลว่าการที่เขาจะรู้ทันทีว่าเพื่อนคนนี้เป็นใครไม่ยากละเขาแค่ถามภรรยาเขาว่าเพื่อนเขาคนนี้รูปพรรณสันฐานเป็นไงหรือชื่ออะไรจบเลยเขาจะจำได้ทันทีว่าเมื่อคืนเขาไปดื่มกับใครมาเขาก็เลยถามว่าเอว่าแต่เพื่อนผมเพื่อนคนนั้นที่มาส่งเป็นผู้ชายแบบไหนนะตัวภรรยาเขาก็งงเว้ยชายแบบไหนคำถามอะไรก็เพื่อนคุณไม่ใช่หรอก็โอเคเข้าใจได้เนาะที่สมมติเราพาเพื่อนคนหนึ่งมาบ้านแล้วไปถามภรรยาว่าเธอเพื่อนฉันคนนั้นมันรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงนะมันก็ฟังดูแปลกใช่ไหมตัวเขาก็ถามต่อว่านั่นแหละบอกมาซิแบบมันเป็นยังไงลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยตัวภรรยาก็ แบบไหนเหรอเอ๊ะแปลกนะทำไมฉันนึกไม่ออกนะทั้งที่เพิ่งเจอกันเมื่อเช้าเองได้คุยกันด้วยทำไมฉันถึงนึกหน้าเพื่อนเธอไม่ออกนะตัวผู้เล่าหลังจากได้ยินประโยคนี้จากแฟนรู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันทีเลยเว้ยขนลุกคือตัวเขาอะจำหน้าเพื่อนไม่ได้ไม่แปลกเท่าไหร่เพราะว่าเขาเมามากใช่ไหมแต่ภรรยาเขาไม่ได้ดื่มแล้วก็เพิ่งเจอกันเมื่อเช้าด้วยกับจำหน้าไม่ได้หรือจำรูปพรรณสันฐานไม่ได้นี่มันแปลกมากเลยนะผู้ชายคนนั้นคือใครวะตัดสินใจว่าไม่ได้วะคาใจต้องรู้ให้ได้ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมาบ้างเริ่มจากโทรศัพท์ก่อนถ้าเรานัดเพื่อนสักคนหนึ่งออกไปเที่ยวมันต้องมีการติดต่อผ่านมือถือกันบ้างเช่นแบบอยู่ตรงนี้แล้วนะเจอกันตรงนี้นะไปร้านนี้นะอะไรอย่างนี้อีก10 นาทีจะถึงแล้วนะพอเปิดมือถือขึ้นมาเช็คข้อความก็ไม่มีข้อความเช็คประวัติมือถือก็ไม่มีเว้ยกลายเป็นว่าเมื่อคืนโทรศัพท์ไม่ได้ใช้ติดต่อหาใครเลยงงมากแล้วกูไปเจอเพื่อนคนนี้ได้ไงวะทำไมถึงไปดื่มด้วยกันได้วะบังเอิญเจอกันบนถนนเนาะหรือฝั่งนั้นเป็นคนติดต่อมาไม่ติดต่อมาก็ต้องอยู่บนโทรศัพท์ดิ นั่งคิดงงจำอะไรไม่ได้เลยวะมีเบาะแสอื่นปะวะถ้ากูเดินกลับบ้านมาตอนเช้าแปลว่าคนแถวบ้านที่ตื่นเช้าต้องเห็นเขาถูกเพื่อนแบกมาแน่นอนตัดสินใจโทรหาคนรู้จักแถวบ้านดูเลือกคนที่ชอบออกมากวาดบ้านทำความสะอาดบ้านตอนเช้าเพื่อจะได้ถามว่าเห็นผมไหมตอนที่ผมถูกเพื่อนแบกกลับมาบ้านตัวเขาโทรหาคนคนหนึ่งพอคนนั้นรับสายปุ๊บก็เป็นไงบ้างโหเมื่อเช้ากลับมาสภาพเมาจัดเลยดิทันทีที่รับสายเลยแปลว่าง่ายละไอคนที่เขาโทรหาเนี่ยเห็นเขาในสภาพเมาจัดแปลว่าเห็นเขาถูกแบกกลับมาเขาก็บอกอ๋อครับดื่มเยอะไปหน่อยตอนนี้โอเคขึ้นแล้วครับตอนนี้โอเคขึ้นแล้วครับปลายสายก็พูดกลับว่าดีแล้วแหละอย่าดื่มเยอะเกินนะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเองอ่ะกับตัวผู้เล่าเนี่ยมันจะไม่มีใครมาช่วยทันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบใครจะไปช่วยได้ทันทีไม่มีหรอกนะอะไรอย่างงี้ตัวของผู้เล่าคิดในใจจะไม่มีใครช่วยได้ไงกูก็มีภรรยาเปล่าวะคือโอเคภรรยากูอาจจะใจร้ายไปนิดนึงปล่อยกูนอนหน้าบ้านแต่แบบก็คงช่วยกูไหมก็คงไม่ปล่อยกูตายตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงกับเพื่อนบ้านสิ่งที่ต้องการคือผู้ชายคนนั้นที่แบกกูมาเนี่ยใคร ก็เลยถามกลับไปว่าพอดีผมมีเรื่องอยากถามครับว่าเห็นผู้ชายที่มากับผมเมื่อเช้าไหมคือพอดีผมมีเรื่องจะคุยกับเขาอะไรเงี้ยพอจะจำรูปพรรณสันฐานผู้ชายคนนั้นได้ไหมอะไรอย่างงี้ฝั่งปลายสายกลับตอบมาว่าผู้ชายที่อยู่กับนายเหรอพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยพูดถึงใครอยู่ตัวผู้เล่าก็แบบอ้าว ก็คนที่แบกผมมาไงที่เมื่อเช้าอ่ะที่เป็นคนหามผมกลับมาบ้านเองอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับผมไม่ใช่หรออะไรเงี้ยฝั่งปลายสายกลับบอกว่าพูดเรื่องอะไรเนี่ยมึงกลับมาคนเดียวมึงเดินกลับเองตัวเขายิ่งแบงค์เลยเว้ยหัวโล่งแบบอะไรวะกูจะกลับมาได้ยังไงอะก็เมียกูยังบอกอยู่เลยว่ามีคนพากูกลับมาแต่ปลายสายยังพูดต่อว่าคือมึงอะเดินโซเซมากเลยนะเดินกลับบ้านมาคนเดียวแบบน่ากลัวแบบจะไหวไหมอะไรเงี้ยมึงโอเคปะเนี่ยมึงเมาจนเห็นภาพหลอนรออะไรเงี้ยไหวเปล่าตัวผู้เราก็งงว่าไม่ครับไม่ได้เห็นภาพหลอนครับอะไรอย่างงี้จนสุดท้ายก็วางสายไปอย่างที่บอกนะว่าตัวผู้เล่าอ่ะเขาจำหน้าของผู้ชายคนนั้นไม่ได้ซึ่งมันแปลได้ว่าน่าจะไม่ใช่ภาพหลอนเพราะเราจำภาพเจอภาพหลอนเราอาจจะพอจำได้บ้างใช่ไหมแต่ถ้าเป็นภาพหลอนจริงอ่ะภรรยาเขาจะเห็นได้ไงอ่ะมันแปลว่าไม่ใช่ภาพหลอนเว้ยก็เลยยิ่งงงไปอีกว่าแล้วมันคืออะไรกันแน่วะตัดสินใจหาหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมไปที่เป๋าตังค์เมื่อคืนเขาไปดื่มมามันต้องมีบิลมันต้องมีบิลที่เขาไปดื่มมาเขาลื้อเป๋าตังค์จนกระทั่งเจอบิลของเมื่อคืนเว้ยเป็นบิลจากบาร์ร้านที่เขาไปดื่มมาเมื่อคืนเขาเจอว่าภายในบิลเนี่ยมันมีเครื่องดื่มปริมาณแบบเยอะมากๆเลยเว้ยมันเป็นปริมาณที่ปกติแล้วเขาไม่ดื่มคนเดียวปริมาณนี้แน่นอนฉะนั้นนี่คือหลักฐานว่าเมื่อคืนเขาดื่มกับใครบางคนจริงๆตัดสินใจ ไปที่ร้านทันทีไปถามเจ้าของร้านเลยเพราะอย่างที่บอกว่ามันคือบาร์ประจำเนาะเขาสนิทเจ้าของร้านอยู่แล้วพอเปิดร้านเข้าไปเจ้าของร้านก็ทักทายโอ้สวัสดีครับโอ้นี่กลับมาอีกรอบนึงเหรอโอ้โหเมื่อคืนดื่มหนักน่าดูเลยนะไหวปะเนี่ยตัวผู้เล่าก็เลยถามต่อว่าแล้วครับเมื่อคืนดื่มหนักเลยอะไรเงี้ยพอดีผมอยากจะถามว่าเมื่อคืนผมกินกับใครผมดื่มกับใครหรออะไรเงี้ยฮะคือจะถามหรอว่าเมื่อคืนตัวผู้เล่ามากับใครใช่ไหมอะไรอย่างงี้ไม่นะครับเมื่อคืนตัวผู้เล่ามาคนเดียวนั่งดื่มเงียบๆคนเดียวแต่ว่าดูดื่มเร็วกว่าปกตินะแบบซึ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 บเลยอะไรเงี้ยตัวผู้เล่างงว่าอีกแล้วเหรอเจ้าของร้านก็บอกว่าอยู่คนเดียวเหรอหมายความว่าไงอ่ะแล้วผู้ชายคนนั้นคือใครอ่ะคนที่ภรรยาบอกว่ามาส่งที่บ้านอ่ะยิ่งคาใจเว้ยสรุปวันนั้นก็เลยไล่ถามคนในร้านไล่เก็บข้อมูลไล่หาอะไรเพิ่มแต่บทสรุปก็คือไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยเว้ยกลับมาบ้านคำถามเต็มหัวกว่าเดิมอีกผู้ชายคนนั้นคืออะไรผีสิ่งลี้ลับภาพหลอนปรากฏการณ์หรืออะไรกันแน่วะได้แต่นั่งปวดหัวอยู่คนเดียวจนอ่ะช่างมันพักก่อนแล้วกันเปิดทีวีดูเปิดไปเจอข่าวช่องหนึ่งกำลังรายงานถึงชายคนหนึ่งที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในข่าวรายงานว่าพบชายคนนั้นที่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับเมืองที่เขาอาศัยอยู่แล้วกันแล้วข่าวก็ฉายภาพของผู้ชายคนนั้นที่ถูกพบภายในบ้านร้างตัวของผู้เล่าตะโกนเฮ้ยนี่เลยคนนี้เลยผู้ชายที่ปรากฏภาพขึ้นมาบนหน้าข่าวคือคนเดียวกันกับที่อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนสนิทของตัวผู้เล่าเว้ยซึ่งเขามั่นใจเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เพื่อนเขาแน่นอนเป็นคนแปลกหน้า 100% เพราะเขาไม่รู้จักเว้ยแล้วอย่างที่บอกหายตัวไปหลายสิบปีก่อนจะมาเป็นเพื่อนเขาได้ไงอ่ะตัวเขาตัดสินใจว่าเธอเธอมาดูนี่เร็วตะโกนลั่นบ้านเลยเว้ยมาดูผู้ชายคนนี้เร็วใช่คนนี้ไหมที่มาส่งฉันเนี่ยกำลังออกข่าวพอดีเลยตะโกนเรียกภรรยาแต่ไม่มีเสียงตอบกลับเหมือนภรรยาน่าจะออกไปนอกบ้านเขาก็เลยนั่งดูข่าวต่อในข่าวบอกว่าผู้ชายคนเนี้ยหายตัวไปอย่างกระทันหันณตอนที่ผู้ชายคนนี้หายตัวไปยังคงเป็นนักเรียนมัธยมปลายอยู่คำให้การของคุณพ่อคุณแม่ของผู้ชายคนนี้ก็คือตัวผู้ชายคนนี้มาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าขอออกไปข้างนอกสักครู่นะและหลังจากนั้นก็หายตัวอย่างลึกลับไปเลยเว้ยเขาได้มาถูกค้นพบในบ้านร้างในสภาพที่เป็นซากกระดูกคาดการณ์จากการเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ10ปีมันแปลได้ทันทีเลยว่าตัวผู้เล่าเจอผีจริงๆคือคืนนั้นเขาโดนผีหลอกจริงๆเว้ยผีตนนั้นอาจจะอยู่ในบ้านร้างและรอคอยให้ใครสักคนพบเจอมาตลอดแต่มันไม่มีใครค้นพบสักทีอ่ะก็เลยอาจจะมาปรากฏตัวให้ตัวผู้เล่าเห็นหรือใช้อิทธิฤทธิ์ใช้พลังอะไรก็ตามแต่ทำให้ตัวผู้เล่ามาเข้าใจว่าคนคนนี้คือเพื่อนเว้ยนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ตำรวจเข้าไปพบเจอหรืออะไรไม่รู้มันทำให้เขาหงุดหงิดเว้ยว่าเขาเข้าใจละว่าโอเคเขาเป็นคนไม่มีเพื่อนเขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวแล้วเขาก็ถูกผีทำให้เห็นภาพลวงตาเว้ยว่าเขามีเพื่อนมันโอเคช่างมันเถอะคืออย่างน้อยเขามั่นใจได้แล้วว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผีไม่ใช่เพื่อนเขาจริงๆแต่ที่สำคัญกว่าคือชิบหายละเขาเผลอให้ผีเข้าบ้านจะเป็นไรปะวะจะถูกสาปไหมวะแต่โอเค ถ้าในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ช่างมันแล้วกันวันต่อมาเขาตัดสินใจกลับไปที่บาร์แห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปนั่งคุยกับเจ้าของร้านคือเจ้าของร้านเขาเป็นคนที่รู้จักคนเยอะมากๆตัวผู้เล่าก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของร้านฟังเพื่อหวังว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะมีคนรู้จักที่เชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับมาให้คำตอบเขาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้หรือมาช่วยเขาในเรื่องที่เขากลัวว่าเขาเผลอพาผีเข้าบ้านเขาจะโดนคำสาปไหมหรืออย่างน้อยพาเขาไปปัดเป่าก็ยังดีอะไรอย่างนี้ตัวเจ้าของร้านที่ได้ฟังแล้วก็โหคือคุณลูกค้าจะบอกว่านั่นคือเพื่อนปลอมตัวแบบปลอมเพื่อนปลอมๆที่ปลอมตัวมาแต่จริงๆเป็นผีที่ตายไปนานแล้วงั้นเหรอคือแบบโหมัดเจ้าของร้านช็อกมากๆเลยเว้ยตัวพวกเราบอกใช่ครับก็ผมดูข่าวเมื่อคืนน่ะก็เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วถูกพบแถวนี้แหละใกล้ๆร้านของเจ้าของร้านนี่แหละอะไรเงี้ยแล้วยังไงคือคนในข่าวที่ตายไปแล้วปรากฏตัวกับให้แกเห็นนะรอให้แบบเจ้าของให้คุณลูกค้าเห็นนะรอโหเหลือเชื่อเนาะนั่นแหละครับมันเหลือเชื่อจริงๆนั่นแหละผมก็เลยอยากจะปรึกษาเจ้าของร้านว่าเนี่ยผมมาเผลอให้เขาเข้าบ้านไปแล้วผมกลัวโดนคำสาปกลัวอะไรเงี้ยพอจะรู้จักใครที่เก่งหรือมีความรู้เรื่องลี้ลับไหมอะไรอย่างงี้ตัวเจ้าของร้านทำหน้าเครียดเลยเว้ยแบบ คือผมก็รู้จักคนเยอะนะแต่ว่าเรื่องประมาณนี้ไม่ถนัดเลยอะก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวว่าแต่ไม่ได้มีอีกตัวหนึ่งมาปรากฏตัวให้คุณลูกค้าเห็นใช่ไหมตัวผู้เรางงอีกตัวคืออะไรอะครับก็อีกคนนึงไงอีกศพหนึ่งที่เขาพบที่เดียวกันน่ะฮะอีกศพคืออะไรอะครับก็ในข่าวไงในข่าวออกอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาเจอ2ศพไม่ใช่ศพเดียวเจอเป็นผู้หญิง1ผู้ชาย1ตัวผู้เราบอก2หรอเมื่อคืนผมดูข่าวเจอแค่ศพเดียวนะแปลว่าคุณดูข่าวไม่จบพอดีคุณลูกค้าหลังจากเจอศพผู้ชายใช่ไหมรายงานเรื่องข่าวศพผู้ชายเสร็จอะก็มีอัปเดตด่วนเลยว่าเจออีกศพหนึ่งในสภาพเป็นโครงกระดูกเหมือนกันเป็นผู้หญิงภายในบ้านดูทีวีไม่จบละสิถึงไม่รู้เรื่องเนี้ยตัวพวกเราก็เลยบอกรอโหโชคดีนะเจอแค่ตัวเดียวว่าแต่เจ้าของร้านมีภาพข่าวไหมผมขอดูหน่อยเจ้าของร้านก็มี เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ตัวผู้เล่าไว้ว่าเนี่ยสองคนเนี้ยเนี่ยที่ออกข่าวเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอผู้หญิงใช่ไหมยังดีนะเจอแค่ตัวเดียวถ้าเจอผู้หญิงด้วยนะหนักเลยนะตัวผู้เล่าที่มองจอก็เห็นภาพที่เจ้าของร้านเหมือนแคปมาอะไรเงี้ยเป็นข่าวเกี่ยวกับการรายงานเจอโครงกระดูกของสองศพในบ้านร้างจริงๆเหมือนที่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังเลยเว้ยและในภาพแคปของเจ้าของร้านเป็นภาพของคนสองคนที่ปรากฏอยู่บนจอคนหนึ่งคือภาพของผู้ชายที่มาบอกตัวผู้เล่าว่าเป็นเพื่อนแล้วก็นั่งดื่มกินด้วยกันจนเกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้และพอตัวของผู้เล่าเห็นภาพของผู้หญิงตัวผู้เล่าตัดสินใจวิ่งหนีออกจากร้านทันทีเลยเว้ยวิ่งพร้อมกับเสียงในหัวว่าไม่นะ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างแน่ๆมันไม่มีทางจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับชีวิตเขาแน่นอนทุกๆอย่างในหัวเขามันตีไปหมดเลยเว้ยสัมผัสแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้นกับเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนที่เกิดเรื่องทั้งหมดคำตอบมันได้รับคำตอบในหลายเรื่องที่เขาคาใจมาตลอดทำไมเขาถึงถูกทิ้งไว้ที่บ้านไว้ที่ตรงประตูหน้าบ้านทั้งที่เขาเมาจนถึงเที่ยงทำไมผู้ชายที่คนทั้งหมดไม่มีใครเคยเห็นเลยแต่ภรรยาเขากลับเห็นคำถามทั้งหมดมันถูกตอบจนกระทั่งเขามาถึงบ้านเว้ยเขาอยากจะตะโกนเรียกชื่อคนที่เขาเรียกว่าภรรยาแต่เขาพูดไม่ออกเว้ยไม่ใช่ว่าเขาช็อกหรือเขาไม่มีแรงจะพูดนะแต่เขาไม่รู้ชื่อภรรยาเขาด้วยซ้ำอะไม่ใช่แค่ชื่อนะความทรงจำที่เคยใช้ร่วมกันมาจนกระทั่งแต่งงานอะเขานึกไม่ออกเว้ยเขาคิดในใจมาตลอดว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนนี้มานานมากแต่มันไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวความทรงจำสักนิดเลยที่หนักสุดเลยนะอยู่ดีๆเขาก็จำใบหน้าของผู้หญิงที่เขาเรียกว่าภรรยาไม่ได้เว้ยทั้งๆที่เพิ่งเจอกันเมื่อวานมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เขาเจอคนที่เรียกเขาว่าเพื่อนที่มาดื่มกินกับเขาแต่แท้จริงเป็นแค่คนที่ตายไปแล้วที่มาโผล่หาเขาได้ไงไม่รู้และนั่นแหละคนที่ออกข่าวที่เป็นผู้หญิงที่ถูกพบน่าจะเป็นภรรยาเขามาตลอดซึ่งจริงๆแล้วเขาคือคนเดียวที่อยู่คนเดียวมาตลอดเลยเว้ยเขาไม่เคยมีเพื่อนเขาไม่เคยมีภรรยาและอาจจะเป็นเพียงเพราะแค่ว่าเขาเหงามากๆเขาก็เลยเผลอเรียกร้องจนดึงดูดวิญญาณสองตนนี้เข้ามาเติมเต็มความเหงาเขากลายเป็นเพื่อนสนิทมากๆคนหนึ่งกับภรรยาปลอมๆให้เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้จบครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้